สั่งใช้งานพิธีกรรมออกมันเลย เฮ้ย มันช่วยให้เราเรียกว่ะ มา <laughs> เริ่มก่อน เอาวะ เราต้องขึ้นโกหนึ่งให้ได้ แล้วการ์ดบนมือกูมันส้นตีนอะไรวะเนี่ย ส้นตีนครับ <laughs> โอ้โห พอกูมั่นใจตั้งใจจะขึ้นโกหนึ่งดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับมือผม พอเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างจะเลื่อนขั้นซะหน่อยดูมันทำดิไปนั่งคุยกับเพื่อนดีกว่า
ว่านะเดินไปฆ่าอ๋ออ๋อพี่น็อตไปไหนมาครับ
กลับมาแล้ว อ๋อนั่งเล่นยุกิอยู่ครับเมื่อกี้กลัวจะรบกวนเพื่อนก็เลยปิดหูปิดไมค์ครับ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับผมไลฟ์ผมชิว
ไลฟ์กูไม่ชิลเท่าไหร่ไม่กูต้องแยกสมาธิไงเดี๋ยวพูดไปมึงแทรกมาปุ๊บเดี๋ยวแม่งจะกลายเป็นมุกเคลิ้ม
ๆอ๋ออ๋อ
มุกเคลิ้มเยิ้มกันเลยทีเดียว
อ่าอันนี้ไปโดนตัวไหนมาหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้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 
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 กูโดนอะไรเนี่ย
ได้เหรอ
ฮะ
หมายถึงว่าว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่
สโตก
ว่ายน้ำอยู่
ปอมสโตกเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้จ้วงซ้ายจ้วงขวาไม่ถึงว่ายน้ำ กูเนี่ย ทำไมเลือดลดวะ ปลาใครว่ายน้ำเลือดลดเหรอ
ไม่รู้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 
ตัวอะไรมันล่อกูวะเนี่ยแม่งเอ้ยอย่าให้กูรู้นะ
ดำน้ำดูดิเดี๋ยวรู้เลย
ดำน้ำดูเหรอ
เออ
เอา
ลอง
ขอ
ดูดิมีอะไรตอดอยู่หรือเปล่า
อ๋อนี่ไงมีปลาเม่นไงมีปลาเม่น มีปลาเต็มเลยอะแต่ไม่รู้ปลาอะไรบ้าง อืม ไป ว่ายน้ำต่อ
มันทิ้งการ์ดบนมือว่ะ
โอ้โหมีฉลามด้วยชิบหาย
สุดยอด
กูว่าแล้ว
มันเปลี่ยนการ์ดให้เรา
ตัวเบอเริ่มเลย ฉลามแม่งล่อกูก็ให้เมื่อกี้ ไม่เป็นไรกูสักน้ำมัน
เราปิดไมค์เราไม่อยากแทรกเพื่อน
โอ้ชิบหายโดนเดียวโดนเดียว
ต่อยไงต่อยเอา
เปิดไม่ได้ ลองแล้ว
อัสโทรกราฟมาไงวะเนี่ย
เหลือเลือดอีกครึ่งหลอดอ่ะว่ายไม่ถึงแน่เลยเพื่อน มีดไม่ถึงไหน
มันยังไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ pendulum ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอย่าพึ่ง เรา
โอ้โหตอดกูหนักกว่าเดิมอีก
รอให้มัน
อย่าให้กูรู้นะมึงไอ้ฉลามเวน
ก่อน รอให้มันจะวิกจะวิกจะวิกมาก่อนอ้าว ยังอยู่
อ่าจะวึกจะวึกจะวึก
นี่เอฟเฟกต์ pendulum มาแล้ว นั่นแหละ <laughs> เป็นไปดั่งกลอุบาย ปลึบ1 2 3 4 <laughs> มันดิ้นนะมันดิ้นอยู่อ่ะมันดิ้นนะมันดิ้นนะแก การมอนอีกสักตัวหนึ่งปั๊บ อวยตัวเอง เจ๊กเจ๊กมา ในเมื่อกูไม่สามารถตีมึงได้กูก็ยังไม่ตีมึงก็ได้ เว้ย ลายตัวเอง สนามโล่งเปลี่ยนสนาม ฉันตีก็ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ปัญหาของฉัน เอาการ์ดไว้หนึ่งใบ โอ้ยมึงเจ็บก่อนแล้วกันเทิร์นนี้ ต้องการเด็กสนามอีกใบหนึ่ง มาอีกแล้วแอสโตกราฟ บึ้ม <laughs> เนาะเนาะ สนามไม่มาแก ผิดแผนไปนิด ตั้งมันและ ตีไม่ได้ ตีไม่ได้เราไม่ตีเราเรียก ทำไมผมไม่บอกไปนี้ ยังไงเอฟเฟกต์แพนดูลัมซิเรียกมาสัก3ตัว 1 2 3ก็แค่นั้นแหละ1 2 3พอ1 2ดาบจะหมดเทิร์นหน้าสินะ มีมอนมากันด้วยโอ้ทำลายฟิลฉันทิ้ง มา ใบต่อไปขอฟิล นูเมลอน อุ๋ย ฟิลนูเมลอนไม่มาเลยว่ะ ตอนนี้แม่งมีแต่การ์ด generate เต็มมือไปหมดตีก็ไม่ได้ generate เรียกพวก สั่งใช้งาน ด้วยหนึ่งตัว เรียกขุนแม่ออกมายืน เอาดิ เอาดิ ผมรอสนามนูเมลอนอีกใบหนึ่งเนี่ยสนามนูเมลอนเนี่ย เฮ้ย แล้วกูจะทำลายหมดไหมเนี่ยก่อนรอมาอันพิเศษแล้วค่อยเรียกทีเดียวแล้วค่อยทำลายทีเดียวแล้ว มันน่าจะ เตรียมเรียกแล้วล่ะ มึงยังไม่เรียกอะไรพิเศษออกมากูก็ยังไม่ใช้เอฟเฟกต์อ่ะแอสโตรกราฟไงเร็วๆ จะกันอย่างนี้เหรอ แค่นั้นแหละ1 2 3 1 2 3 เต็มมือ ไอ้บ้าเอ้ยตอนนั้นบอกมึงจะทำลายอะไรกูนักหนา ทิ้งเละเทะตอนเนี้ย เฮ้ย ห้ามตีโอ้ย กูไม่ตีก็ได้ กูไม่รีบไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ไม่รีบน้องพี่ไม่เคยรีบเลย พี่นี้ไม่เคยรีบอยู่แล้ว ระเบิดตัวเอง ทำลายตัวเอง สั่งใช้งานพิธีกรรมออกมันเลย ตีไม่ได้นี่ห้ามกูตีนี่ ห้ามกูตีนี่ มาแล้ว C 1000 C 1000มาแล้ว ต่อไป IC 1000มึง ไม่ทำลายทีนะ ถอดหนึ่งใบ ทำลายแอสโตกราฟ เฮ้ย มันช่วยให้เราเรียกว่ะมา ได้ด้วย วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โห มันช่วยให้เราเรียกเว้ย เอาดิ มึงตีกูให้ชนะ มึงฆ่ากูให้ได้ โอ้โห ถ้ามึงไม่สามารถฆ่ากูได้นะ กูชนะในตาหน้า มึงเต็มที่เลย โอไมวะโมชินเดรุ รอ อ๋อใช้ไม่ได้เหรออ๋อต้องอีกเทิร์นนึงเหรอ ฉันไม่เห็นมันจะเป็นปัญหาของฉันตรงไหน เฮ้ย เฮ้ย ไม่พลังมันจะ100,000ใน turn คู่ต่อสู้ เอาเถอะ จะแพ้จะชนะก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วตอนเนี้ยปัญหาตอนนี้ฉันรู้สึกสบายใจแล้วฉันเห็นหน้า IC 1000น่ะ ตั้งแต่เห็นหน้าเธอฉันก็สบายใจแล้วนะจ๊ะ เออ อุ้ยเด็กดีแม่งดีว่ะ ชนะ ว้าว โอไมว่าโมชินเดรุนานิ